ถัดไปผมจะเล่าว่า ผมจะเล่านิทานอุ้ย ขออภัยแบตหมด ถัดไปจะเล่านิทานต้มน้ำให้ฟัง นะครับจะเล่าให้ฟังว่าไอ้กราฟอันนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะพัฒนาต่อไปเป็นสิ่งนี้ นี่ออกมาเป็นพื้นผิวเลยนะครับ นี่ออกมาเป็นพื้นผิวแบบนี้ได้เลยนะครับจากการทดลองสะสมความรู้มาเรื่อยๆเนี่ยเขาสามารถ เอาพฤติกรรมของ สารน่ะขึ้นมาไว้เป็นสิ่งที่เรียกว่า thermodynamic surface แบบนี้ได้นะครับ ลองเอานิทานต้มน้ำก่อนนะ เดี๋ยวผมไปวาด มือให้ดูว่ามันเกิดขึ้นยังไงนะทีละเส้นทีละเส้นนะครับ โอเค เราเริ่มจากอะไรนะเราเริ่มจาก นึกถึงตอนต้มน้ำนะเราก็เอาน้ำใส่กาต้มน้ำมาใช่ไหมอุณหภูมิประมาณอุณหภูมิห้องอะไรอย่างนี้นะ25-30 องศาอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วเราก็ต้มน้ำในความดันบรรยากาศปกติอย่างนี้นะความดันหนึ่งบรรยากาศทั่วๆไปนี้นะครับ เราก็วาดแกนนะครับ แกนอันนี้เนี่ยมันก็เป็นแกนของอะไรบ้างนะอันล่างมันเป็นปริมาตรนะครับ แกนตั้งนี่เป็นอุณหภูมินะ เริ่มต้นเรานึกภาพน้ำอยู่ในกาต้มน้ำใช่ไหมอุณหภูมิ30ก็แล้วกัน เนาะ เราก็ให้ความร้อนมันไปใช่ไหมครับเกิดอะไรขึ้น น้ำที่เป็นของเหลวก็จะ ร้อนขึ้นใช่ไหมร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับ เรานึกภาพลึกลงไปอีกได้ไหม โมเลกุลของน้ำที่เป็นของเหลวมันก็อยู่ชิดๆกันใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ชิดกันขนาดน้ำแข็งใช่ไหม คือถ้าน้ำแข็งมันไม่ขยับเลยใช่ไหมครับแต่ว่าของเหลวนี่คือมันชิดกันแต่ว่ามันพอแบบขยับตัวได้ใช่ไหม เวลาเราใส่พลังงานความร้อนเข้าไปให้มันเกิดอะไรขึ้นครับ โมเลกุลมันก็จะเริ่มขยับแบบ มากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมเริ่มแบบพยายามจะดึงแบบวิ่งออกจากกันไปเพราะว่าพลังงานในตัวมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วนี่ แต่ว่ามันก็ยังถูกยึดกันด้วย พันธะอะไรบางอย่างใช่ไหมที่เราเรียนเคมีมาตอนมัธยมใช่ไหม นึกออกไหมครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ชิดกันเหมือนตอนที่อยู่30องศาแล้วนะตอนที่มันร้อนเป็น50 60 70เนี่ยมันจะเริ่มแบบห่างกันขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะถูกไหมเพียงแต่ว่าสายตาเรายังมองไม่เห็น เก็ตไหมเนี่ย ถ้ามองในภาพใหญ่คือจริงๆปริมาตรมันขยายขึ้นนะ ถูกไหมแต่ว่าขยายในลักษณะที่เรามองไม่เห็น นะครับมันขยายขึ้นจริงนะแต่ว่ามันยังแบบมองด้วยตาเปล่ายังไม่เห็นว่ามันเปลี่ยนนะครับแต่เวลาเรามาวาดบนกราฟนี้นะเวลาเรามาวาดความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมิเราจะเห็นว่าเมื่ออุณหภูมิมันเพิ่มปริมาตรมันก็เพิ่มด้วยใช่ไหม จังหวะที่มันเป็นน้ำของเหลวจาก30ใช่ไหม ขยับเป็น40 50 60อย่างเงี้ย ตอนที่อุณหภูมิมันเพิ่มอะครับ ปริมาตรมันก็เพิ่มด้วยใช่ป่ะ อ้าวไม่ขึ้นจอแป๊บนึงนะ อ่ะตอนที่อุณหภูมิมันเพิ่มเนี่ย ปริมาตรมันก็เพิ่มด้วยใช่ป่ะ ถูกไหมแต่ปริมาตรมันเพิ่มน้อยใช่ไหมเวลาเราวาดเนี่ยเส้นมันก็เลยจะออกมาเป็นแนวนี้ครับ เส้นมันก็เลยจะออกมาเป็นแนวแบบ เหมือนชันๆหน่อย นึกออกไหมมองให้มันชันนะมองไงวะ เอาชันๆมา โอเคไหม ก็คือ ตอนที่อุณหภูมิมันเริ่มขยับจากผมอาจจะเขียนเลขไว้นะอาจจะแถวๆนี้นะครับเป็น30พอมันเริ่มขยับเป็น40 50 60นะครับ ปริมาตรมันก็จะเริ่มขยับแต่ว่าขยับน้อยมากจริงๆมันแทบจะเป็นแนวดิ่งเลยแต่ว่าอันนี้วาดให้มันเห็นว่ามัน ขยายขึ้นมันจะได้เข้าใจนะครับ เสร็จปุ๊บมันเริ่มร้อนขึ้นเป็น50 60 70 80 90พอถึง100เป็นไงครับ เรารู้ว่า100ที่ความดันบรรยากาศน้ำมันเดือดใช่ไหม ไอ้คำว่าเดือดนี่แปลว่าอะไรครับ เริ่มมีโมเลกุลของเหลว กระเด็นออกไป เป็นอิสระกลายเป็นไอไปใช่ไหมเริ่มมีโมเลกุลแรกของเหลวหลุดออกไปเป็นไอใช่ไหมครับ แล้วพอเราให้ความร้อนไปเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้น ก็เริ่มมีโมเลกุลหลุดออกไปเรื่อยๆใช่ไหมเริ่มมีไอน้ำเกิดขึ้นเรื่อยๆของเหลวก็เริ่มพองลงใช่ไหม นึกออกไหมครับ ในระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้นครับคราวนี้ปริมาตรจะขยายอย่างมหาศาลเลยใช่ไหม ถูกไหมปริมาตรจะขยายอย่างรวดเร็วเลยนะเพราะว่าคราวนี้พอมันหลุดเป็นไอไปแล้วอ่ะ ตอนนี้ระยะห่างระหว่างโมเลกุลก็ไปเรื่อยเลยใช่ไหมมันไปได้ไกลกว่าของเหลวอีกเยอะเลย นึกภาพที่เราคุยกันเมื่อกี้ที่ว่าความหนาแน่นของน้ำมัน 1,000 ใช่ป่ะ นึกออกไหม ความหนาแน่นของน้ำมัน 1,000 กับเศษเป็นส่วนนะสมมติกับเศษเป็นส่วนน้ำเนี่ยมีปริมาตรจำเพาะเท่าไหร่ 0.001 ใช่ไหมลูกบาศก์เมตรต่อ1กิโลกรัมใช่ไหม แต่อากาศเนี่ย มีปริมาตรจำเพาะ เท่าไหร่วะ ประมาณ1อ่ะผมเอาเลขง่ายๆคือประมาณ1คือ ประมาณ1อ๋อ เดี๋ยวนะประมาณ1ได้ 1.2 1 จุดอะไรเมื่อกี้รู้สึกผมจะพูดตกคุณกลับกันมั้งรู้สึกมันจะไม่ใช่ความหนาแน่นมันจะเป็นปริมาตรจำเพาะเลย แต่ว่าตีเลขทุ่นๆเป็น1แล้วกันแปลว่าอะไรแปลว่าอากาศอ่ะมันมีปริมาตรมากกว่า ของเหลวอ่ะ 1,000 เท่า นึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นจังหวะที่โมเลกุลมัน หลุดออกไป จากของเหลวแล้วกลายเป็นไอเนี่ยปริมาตรมันขยายตัวเป็นร้อยเป็นพันเท่านะ นึกออกไหมครับ ในขณะที่มันเริ่มมีโมเลกุลหลุดออกไปเป็นไอเนี่ย จังหวะนั้นอ่ะอุณหภูมิจะนิ่งอยู่นะ เคยเรียนไหมตอนที่น้ำมันเดือดเนี่ยอุณหภูมิคงที่ความดันคงที่เราเคยท่องไหม เคยเรียนไหม สาเหตุที่อุณหภูมิมันคงที่จังหวะที่มันเดือดเพราะอะไรครับ เพราะว่าพลังงานทั้งหมดมันถูกเอาไปใช้ในการเอาชนะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นอุณหภูมิมันก็เลยนิ่ง โอเคไหม สิ่งที่เราจะเห็นก็คือ จังหวะที่เริ่มมีโมเลกุลแรกหลุดออกไปเป็นไอแล้วก็เริ่มมีโมเลกุลถัดๆไปเริ่มกลายเป็นไอเนี่ย เราจะเห็นว่า ปริมาตรมันจะพุ่งแบบ เยอะมากในขณะที่อุณหภูมิคงที่ โอเคไหมครับเพราะว่าพลังงานที่เราป้อนให้มันไปเรื่อยๆเนี่ย มันเอาไปใช้ในการ เอาชนะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเท่านั้น อะไรของมัน วัดไหม มันไม่ต่อกันนะไม่เป็นไร ทีนี้นึกภาพจนกระทั่งมันเริ่มไปจนถึงจังหวะที่ของเหลวหยดสุดท้ายครับ แตกสลายกลายเป็นไอทั้งหมดเกิดอะไรขึ้น มันก็จบกระบวนการเปลี่ยนสถานะใช่ไหม ถูกไหมไอ้เส้นแนวนอนตรงนี้ที่เราเห็นนะมันคือจังหวะที่มันเปลี่ยนสถานะใช่ไหมครับ จากของเหลวกลายเป็นไอใช่ไหมเริ่มมีไอน้อยๆตอนนี้นะครับตรงนี้เริ่มมีไอน้อยๆใช่ไหมแล้วก็เริ่มมีไอมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหม ถูกป่ะจนกระทั่งมาถึงจุดนี้ปุ๊บกลายเป็นไอทั้งหมดใช่ไหม แต่ว่าเรายังคงให้ความร้อนมันต่อไปเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นครับ คราวนี้ไอน้ำที่มันวิ่งไปวิ่งมาอยู่เนี่ยมันก็จะมีพลังงานตัวมากขึ้นไปอีกใช่ไหม แต่เนื่องจากมัน อยู่ห่างกัน เวลาเราให้พลังงานใส่เข้าไปอีกเนี่ย อุณหภูมิก็ยังเพิ่มแถมปริมาตรคราวนี้เพิ่มแบบไม่ได้เพิ่มกระมิดกระเมี้ยนเหมือนของเหลวแล้วนะ มันเพิ่มแบบชัดเจนมากเพราะมันอยู่ห่างกันแล้วอะใช่ไหมโมเลกุลเริ่มอยู่ห่างกันแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะเห็นก็คือตรงนี้มันก็จะฉีกออกไปเลย โอเคนะครับคุณจะเห็น อุณหภูมิกับปริมาตรเนี่ยขยายตัวอย่าง มากเลย โอเคนะครับ เก็ตไหม เห็นไหมนี่คือที่หนึ่งความดันบรรยากาศนะ อันนี้คือที่ P เท่ากับ1บรรยากาศ1บรรยากาศเท่ากับกี่กิโลปาสคาล ที่บอกให้จำอ่ะ 101.325 เนาะกิโลปาสคาลนะครับอันนี้คือพฤติกรรมของน้ำที่จะเกิดขึ้นณความดัน1บรรยากาศ 101.325 กิโลปาสคาลนะครับ นึกภาพถ้าคุณไปทำแบบเดียวกันนี้บนยอดเขา เกิดอะไรขึ้น ความดัน สูงกว่าหรือต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ขึ้นไปอยู่บนยอดเขา ความดันสูงกว่าหรือต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ทำไมคิดนานอ่ะ มันต้องตอบแบบชั่วเลยดิ ขึ้นมาอยู่บนยอดเขาความดันสูงกว่าหรือต่ำกว่าระดับน้ำทะเล เยี่ยมมากผิด ต่ำกว่าดิ ยิ่งสูงขึ้นไปความดันยิ่งลดลงดิ อันเนี้ยผมจะย้อนกลับไปพูดเรื่องเกจวัดความดันนะ คือเราสอนหนังสือเราไม่ได้สอนให้คิดไงใช่ไหมเราสอนให้ท่องจำใช่ป่ะ แล้วมนุษย์ที่ไหนมันจะไปจำได้ทุกเรื่องเนี่ยมันคิดเอาดิ ผมนึกภาพ โลกมีแรงดึงดูดใช่ไหม อากาศก็เป็นวัตถุหนึ่งนั่นแหละ เพียงแต่ว่าคุณมองมันไม่เห็นนะมันมีอยู่นะ นึกออกไหม เวลามันอยู่ใกล้ผิวโลก แรงดึงดูดมันก็รุนแรงใช่ป่ะ อากาศมันก็อยู่กันหนาแน่นใช่ป่ะ เวลาคุณเริ่มขึ้นบนภูเขาสูงขึ้นไปเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นมันก็เริ่มห่างจากแกนโลกไปเรื่อยๆใช่ไหม แรงดึงดูดที่กระทำต่ออากาศก็น้อยลงน้อยลงใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนื้ออากาศที่อยู่บนที่สูงก็ มีน้อยกว่า ระดับต่ำใช่ป่ะ นึกภาพออกไหม พอเนื้ออากาศบนยอดเขามันเบาบางกว่าเนื้ออากาศตรงระดับน้ำทะเลหรือตรงตีนเขาแปลว่าอะไร ความดันก็ต้องต่ำกว่าดิ เคยนึกภาพแบบนี้ไหม เคยไหม ไม่เคยก็เคยนะผมจะทำอย่างเงี้ยกับคุณทั้งเทอมเลย เลยนะ นี่โม้มากนะจะเที่ยงแล้วยังไม่ถึงยังไม่จบเลยนะ พอคุณขึ้นไปต้มน้ำบนยอดเขาเกิดอะไรขึ้นครับคุณคิดว่ามันจะเดือดเร็วกว่าหรือช้ากว่า ที่ระดับน้ำทะเล ฮะ ใครว่าเร็วกว่า ใครว่าช้ากว่า คนที่ตอบว่าเร็วกว่าเพราะอะไรครับ อันนี้เสียงจากใครวะเนี่ย คิดอะไรแบบนั้นเลยครับก็คือตกลงผมได้ยินคุณถูกไหมเนี่ยขออีกทีดิ เอาแบบที่เมื่อกี้คุณพูดอะ คิดว่าถูก นั่นแหละคุณนึกภาพสมมติมีคนกดหัวคุณอยู่อ่ะ คุณลุกขึ้นง่ายหรือยาก แล้วถ้าคนมันกดหัวคุณด้วยแรงที่น้อยลง คุณลุกขึ้นง่ายหรือยาก เหตุผลเดียวกับเพื่อนบอกนั่นแหละ ก็คือความดันที่อยู่รอบๆน้ำที่คุณกำลังต้มอ่ะมันน้อยใช่ไหมคืออากาศมันเบาบางใช่ป่ะแรงดันที่จะกดอยู่บนผิวน้ำมันก็น้อยลงใช่ไหม ก็แปลว่าอะไร โมเลกุลของน้ำที่เป็นของเหลวเริ่มมีโอกาสที่จะหนีไปเป็นไอได้ง่ายขึ้นใช่ไหมล่ะมันก็จะเดือดเร็วขึ้นใช่ไหมล่ะ โอเคไหมพฤติกรรมมันจะเป็นแบบนี้นะครับพอความดันมันน้อยลงนะ คุณจะเดือดได้เร็วขึ้นนะ ก็คือมันก็จะมาเป็นเส้นตรงนี้นะ มันจะเดือดเร็วขึ้นนะ แต่ว่าเดือดนานขึ้น เดือดนานขึ้น กว่ามันจะเดือดหมด โอเคนะครับแล้วพอมันเป็นไอจนหมดแล้วเนี่ยมันค่อยขึ้นไปอย่างนี้ โอเคนะครับ โอเคไหม เอาใหม่ถ้าต้มน้ำที่ความดันมันพวกหม้อความดันเอาไว้ทำอาหารอย่างเงี้ยหม้อตุ๋นหม้อความดันอย่างเงี้ยเขาจะกดฝาให้มันแน่นๆใช่ไหม คิดว่ามันเดือดยากขึ้นหรือเดือด ง่ายขึ้น ถ้าเป็นหม้อความดันเดือดง่ายเดือดยาก โอ้ยคิดนานจังวะ มันก็ตรงข้ามกับเมื่อกี้ คราวนี้ไม่ใช่คนเดียวมากดหัวคุณแล้วไม่มากดกัน3คนเลยเดือดง่ายหรือเดือดยาก ยากใช่ไหม งั้นพฤติกรรมมันจะเป็นอย่างนี้ครับ กว่าจะเดือดโอ้โห แม่งมาเดือดตรงนี้ แต่ว่าพอมันเริ่มเดือดปุ๊บ มันจะฟึบเดียว แล้วหมด แล้วพอคุณให้ความร้อนต่อมันก็จะเริ่มเป็นไอที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นึกออกไหมครับ พฤติกรรมมันจะเป็นอย่างนี้นะทีนี้พอเขาทำแบบนี้หลายๆเส้นนะ สมมุติถ้าต้มน้ำที่ความดันเบากว่าบางกว่าเขาเรียกอะไรต่ำกว่าใช่ไหมมันก็จะเดือดเร็วขึ้นแต่ว่าเดือดนาน แล้วก็ค่อยขึ้นแต่ว่าถ้าคุณต้มที่ความดันสูง มันก็เดือดยาก แต่พอเริ่มเดือดแล้ว แป๊บเดียวหมด โอเคไหม แล้วเขาทำอย่างเงี้ยหลายๆครั้งหลายๆครั้งเขาจะเริ่มทำอย่างนี้ครับเขาจะเริ่มต่อจุดตรงนี้ได้เว้ยจังหวะนี้เว้ย เขาจะเริ่มต่อจุดเว้ย นึกออกไหมแล้วตรงนี้เขาก็จะเริ่มต่อจุดเว้ย โอเคไหมแล้วมันจะมีความดันหนึ่งที่คือพอคุณเริ่มเดือดไปเป็นของเหลวปุ๊บแม่งยังไม่ทันเปลี่ยนสถานะมันกลายเป็นอะไรไปอีกแล้วก็ไม่รู้ว่ากลายเป็นไอไปเลยปุ๊บเดียวหายไปเลย อีจุดยอดนี้เรียกความดันวิกฤต แล้วถ้ามันเลยขึ้นไปข้างบนนั่นแหละ มันกลายเป็น สถานะที่สี่ที่ผมก็ไม่เคยเห็นมันเรียกว่าเป็นพลาสมา มันเริ่มไม่เห็นของเหลวไม่เห็นของผสมไม่เห็นไอละ มันกลายเป็นของไหลไว้มันเรียกว่าของไหลเรียกว่า fluid แล้วก็เรียกว่าเป็นพลาสมาเป็นสถานะที่สี่ ซึ่งผมไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงยังไม่เคยเห็น ได้แต่จินตนาการเอา ซึ่งจินตนาการก็ยังไม่เห็นภาพอยู่ดี ในจินตนาการก็เป็นอะไรก็ไม่รู้มั่วๆอยู่แต่ว่ามีคำว่าพลาสมาแปะอยู่ แล้วก็ได้แต่ทดเอาไว้ว่าสักวันนึงกูคงเห็น แล้วค่อยไป search ใน YouTube เอาว่าพลาสมาหน้าตาเป็นไง โอเคไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นการสร้างไอ้ curve เมื่อกี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะผมถอยหลังกลับมานะแล้วผมวาด curve เองนะ ถอยหลังมาไกล เสร็จปุ๊บผมเริ่มต่อเส้นใช่ไหมผมจะได้กราฟที่เป็นระฆังคว่ำ แล้วก็ปั้นๆหน่อยนะครับ ตรงจุดนี้ เรียกว่าจุดวิกฤตนะครับ critical point นะครับ ใน lecture note เห็นไหม critical point ของน้ำเป็นเท่าไหร่อยู่ที่ความดัน 22 เมกะปาสคาลใช่ไหมเห็นไหมครับเยอะไหม22 เมกะปาสคาล ถ้าความดัน 1 บรรยากาศมันอยู่ที่ 101 กิโลปาสคาล ปัดเป็นเมกะปาสคาลก็คือ 0.1 ใช่ไหม ถูกไหม 0.1 เมกะปาสคาล อีตรงนี้ 22อ่ะ เท่าไหร่220 เท่านะ ใช่ไหมครับ220 เท่าของความดันบรรยากาศ โอเคไหมอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ300เท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว60 กว่าๆใช่ป่ะ70 กว่าๆใช่ไหม370 กว่า ตรงนั้นเป็นจุดวิกฤตนะครับคือหมายความว่าถ้ามันเลยความดันหรืออุณหภูมินั้นไปแล้วอ่ะมันก็จะกลายเป็นสถานะที่4ที่บอกว่าเป็นพลาสมาที่ผมบอกผมไม่เคยเห็นนะ มันคือของไหลที่คุณแยกไม่ออกว่ามันเป็นของเหลวหรือว่าเป็นไอเว้ย แต่คุณพูดรวมๆว่าเป็นของไหลหรือเป็นพลาสมานะครับ อ่ะเส้นนี้มีชื่อว่าอะไรเส้นตรงนี้มันก็จะเหมือนเป็น อันนี้มันจะเหมือนเป็นสันปันน้ำใช่ไหม แล้วมันก็จะเริ่มเห็นภูเขาเป็นสองข้างใช่ป่ะ ข้างนี้เราเรียกว่าอะไรครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นเส้นหรือเป็นแนวของเหลวอิ่มตัว โอเคไหมตรงนี้เราเรียกว่าเป็น saturated liquid line นะครับ นี่เรียกว่าเป็น saturated liquid line เพราะว่าอะไรก็ตามที่ตกบนเส้นนี้มันเป็นของเหลวอิ่มตัวหมดโอเคไหมครับ ส่วนเส้นนี้ เรียกว่าไออิ่มตัว Saturated vapor line คำว่าอิ่มตัวแปลว่าอะไรครับ คำว่าอิ่มตัวแปลว่า มันรับความร้อนไว้เต็มที่แล้ว ถ้าเกิดมันได้รับความร้อนเกินจากนี้ไปเนี่ยมันอยู่ที่สถานะเดิมไม่ได้ โอเคไหมเหมือนกับที่เราต้มน้ำใช่ไหมครับเราต้มน้ำมาเรื่อยๆตรงนี้เป็นน้ำใช่ไหมเป็นของเหลวใช่ไหมครับ30 40 50 60 70ไปจนถึงตรงนี้เป็น100นี่เป็น100โอ้ย ตรงนี้เป็น100นะครับพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเป็นไง ที่ความดัน1บรรยากาศ ถ้าน้ำของเหลวมาถึงอุณหภูมิ100มันจะเป็นจังหวะอิ่มตัว นะครับคำว่าอิ่มตัวคือถ้ามันยังรับความร้อนเข้าไปอีกเนี่ยมันคงอยู่เป็นของเหลวไม่ได้อีกแล้ว มันจะต้องมีโมเลกุลที่เริ่มกระเด็นออกไปเป็นไอ โอเคนะครับอย่างนี้เรียกว่าอิ่มตัว เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เป็นของเหลวอิ่มตัว นะครับระหว่างนี้มันจะเป็นของผสมอิ่มตัว คำว่าของผสมก็คือมีทั้งของเหลวและไอปนกันอยู่ นะครับ โดยจุดที่ใกล้เส้นของเหลวอิ่มตัวก็จะมีของเหลวเยอะกว่า พอมันเดินทางมาทางขวา ไอก็จะเริ่มมากขึ้นใช่ไหมของเหลวก็จะเริ่มน้อยลงใช่ไหมถูกไหมครับพอมาจนถึงจังหวะที่ ของเหลวหยดสุดท้าย กลายเป็นไอทั้งหมดก็คือจุดนี้พอดี เราก็เลยเรียกมันว่าไออิ่มตัว โอเคไหม แล้วถ้าเกิดคุณให้ความร้อนกับมันไปอีกคราวนี้พลังงานในตัวมันก็จะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆโอเคไหมครับมันก็จะไปในย่านที่โอ้ทั้งอุณหภูมิทั้งปริมาตรอะไรก็ขยายกันหมดนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นย่านที่เป็นไอร้อนยิ่งยวดแหละ โอเคไหม เรามีสองเส้นเนาะเส้นหนึ่งคือของเหลวอิ่มตัวเส้นหนึ่งคือไออิ่มตัว แต่ว่าเราเห็นว่ามันมีสามพื้นที่เห็นป่ะ เห็นว่ามันมีสามพื้นที่ไหม ใช่ไหมมันมีสามพื้นที่ใช่ไหมสองเส้นเนี้ยแบ่งพื้นที่ออกเป็นสามพื้นที่นะ พื้นที่ตรงกลางเนี่ยเราจะเรียกมันว่า ของผสม แล้วเป็นของผสมระหว่างของเหลวอิ่มตัวกับไออิ่มตัวนะครับส่วนพื้นที่ด้านซ้ายเราจะเรียกว่าเป็นพื้นที่ของของเหลวอัดตัวนะครับเป็น compressed liquid นะส่วนพื้นที่ทางขวาเนี่ยจะเป็น ไอร้อนยิ่งยวดเป็น superheated โอเคไหมก็มีสองเส้นมีสามพื้นที่นะครับ แล้วก็ ทีนี้ปัญหามันจะมีอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับช่วงที่มันเป็นของเหลวอิ่มตัวไปยันไออิ่มตัวเนี่ย มันเป็นช่วงที่อุณหภูมิและความดันคงที่ ลองนึกภาพนะสมมุติผมถามคุณนะว่าถ้าน้ำอยู่ที่ความดัน1บรรยากาศ อุณหภูมิ100องศาเซลเซียสผมถามว่ามันมีสถานะเป็นอะไร คุณจะตอบว่าไง เป็นของเหลวไหม เป็นไอไหม เป็นของผสมไหม ที่พูดมาเมื่อกี้มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดเลยใช่ไหม นึกออกไหมเพราะว่าเวลาผมพูดว่าความดัน1บรรยากาศ มันก็คือทั้งเส้นนี้คือความดัน1บรรยากาศ ถูกป่ะ ถูกป่ะ อุณหภูมิ100ก็คือ อันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าความดัน1บรรยากาศอุณหภูมิ100มันอยู่ตรงไหนครับตำแหน่งมันอยู่ตรงไหน ตรงไหนก็ได้บนเส้นนี้ใช่ไหม ถูกไหม แต่ว่าถ้าเราอยากจะจุดมันลงไปอ่ะจะจุดมันลงไปอ่ะ เราต้องมีคุณสมบัติอีกตัวหนึ่งเป็นตัวมากำหนดพิกัดใช่ไหม ยังจำเรื่องคุณสมบัติได้ใช่ไหมยังจำเรื่อง state หรือสภาวะได้ใช่ไหม ตอนนี้ อุณหภูมิกับความดันมันไม่ได้มันเขาเรียกอะไรมันไม่ได้เป็นอิสระต่อกันแล้วอ่ะในช่วงที่มันเดือดช่วงที่มันอิ่มตัวเนี่ย นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีคุณสมบัติอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวจิ้มว่าเฮ้ยถ้าความดัน1บรรยากาศอุณหภูมิ100เนี่ย มันจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นะครับไอ้คุณสมบัติตัวที่ว่าเนี่ยเขาเรียกมันว่า ค่าคุณภาพ ค่าคุณภาพเนี่ยผมชอบเรียกว่าคุณภาพ I นะครับเพราะว่ามันจะได้จำนิยามได้ถามว่าค่าคุณภาพ หรือว่าค่า x เนี่ยนิยามมันว่าไงนะครับค่าคุณภาพก็คือ มวลของส่วนที่เป็น I ครับ เนาะหารด้วยมวลทั้งหมดครับ หารด้วยมวลทั้งหมดก็คือมวลของส่วนที่เป็นลิควิดเนาะ บวกกับมวลของส่วนที่เป็น I โอเคไหม เพราะฉะนั้นค่า x เนี่ย ค่า x เนี่ย มันก็เลยจะตั้งต้นจาก อันนี้เข้าใจความหมายมันไหม มวลของส่วนที่เป็น I ใช่ไหมหารด้วยมวลทั้งหมดใช่ป่ะ ตอนที่มันอยู่ตรงนี้มวลทั้งหมดของมันอ่ะมันเป็นของเหลวใช่ไหมตอนที่มันเริ่มขึ้นมาแตะ100 องศาเนี่ยตอนนี้มันเป็นของเหลวทั้งหมดใช่ไหมแต่พอเราเริ่มให้ความร้อนแล้วมันเริ่มเดินหน้าต่อไปนี่เกิดอะไรขึ้น มันเริ่มมีมวลของส่วนที่เป็นไอแยกออกมาใช่ไหมครับ นึกออกไหม จากถ้าเป็นนิยามนี้ก็คือจังหวะที่มันอยู่ตรงนี้ครับจังหวะที่มันเป็นของเหลวอิ่มตัวเนี่ย มวลของส่วนที่เป็นไอหารด้วยมวลทั้งหมดเนี่ย ก็คือศูนย์ใช่ไหม ถูกไหมจังหวะที่มันอยู่ตรงนี้ ถูกไหมครับจังหวะที่มันเริ่มมันเป็นน้ำใช่ไหมต้มมาจาก30 40 50ไล่มันจะถึงแตะ100 องศาปุ๊บ เนี่ยมันเริ่มจ่อเริ่มจะมีเริ่มจ่อจะเดือดอ่ะนึกออกไหมครับณตรงนี้ยังไม่มีไอนะ แต่ว่าค่า x ของคุณอ่ะก็จะมีค่า ศูนย์ใช่ไหมเพราะมวลของส่วนที่เป็นไอยังเป็นศูนย์อยู่มวลทั้งหมดคือ 100% อ่ะยังคงเป็นของเหลวอยู่ใช่ป่ะ แต่พอมันเริ่มเดือดเป็นไงครับเริ่มมีโมเลกุลของไอเริ่มแยกออกมาครับ ไอค่า x นี่ก็จะเริ่มมีค่าแล้วใช่ไหม ถูกไหมมันจะเริ่มมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมจุด1จุด2จุด3เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆมองเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้มันก็จะเริ่มมี I เกิดขึ้น 10% 20% เนี่ยไล่ไปเรื่อยใช่ไหมครับ ไล่ไปเรื่อยใช่ไหมพอมาถึงกลางทางก็คืออ้าวมีมวลเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งใช่ไหมเริ่มมีมวลของ I ครึ่งหนึ่งใช่ไหมกับมวลของน้ำของเหลวครึ่งหนึ่งใช่ไหมอย่างเงี้ยค่า x มันก็จะเป็น 50% หรือว่า 0.5 เก็ตไหม แล้วพอคุณเริ่มต้มไปอีกเริ่มมี I มากขึ้นมากขึ้นเป็นไง คราวนี้มันก็เริ่มเกินครึ่งแล้วไง ใช่ไหม ตอนที่มันมาถึงจุดนี้ปุ๊บเป็นไงครับ กลายเป็น I หมดพอดีใช่ไหมหยดของเหลวหยดสุดท้ายกลายเป็น I ทั้งหมดตรงเนี้ยค่า x มีค่าเท่าไหร่1ไหม 100% ไหม ถูกไหมมวลของส่วนที่เป็น I ก็คือ 100% ใช่ไหมส่วนด้วยมวลทั้งหมดก็คือ100ใช่ไหมก็ 100% ไงก็คือเป็น1 x เป็น1นึกภาพออกไหมเนี่ย เริ่มตรงนี้เป็นของเหลว 100% เริ่มเดินทางมาเริ่มมี I มากขึ้นค่า x เริ่มปรากฏค่าใช่ไหม ถูกไหมมากลางทางก็ x เป็น 0.5 หรือ 50% ใช่ป่ะ ถูกไหมเป็น I ไปแล้วครึ่งหนึ่ง ไปเรื่อยๆเริ่มเป็น I 60% 70% 80% มาจนถึงตรงนี้ จุดที่เป็นเส้น I อีกตัวก็คือเป็น I 100% เนี่ย นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีค่า x โผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งค่าเนี่ยค่า x นี่แหละจะเป็นตัวจิ้มว่าเฮ้ยมึงอยู่ตรงไหนวะ ตอนที่ความดันเป็น1บรรยากาศ อุณหภูมิ100หรือว่าพูดที่เป็นภาษาทั่วไปก็คือจังหวะที่มันเปลี่ยนสถานะเนี่ยจริงๆเรารู้แค่ความดันหรืออุณหภูมิค่าเดียวก็พอใช่ปะ ถูกไหมแต่เราต้องรู้อีกค่าหนึ่งที่จะจุดลงมาได้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยก็คือค่า x โอเคไหมบอกว่าสัดส่วนโดยมวลของ I เป็นเท่าไหร่ เก็ตไหมเนี่ย นี่เป็นจุดที่จะเริ่มงงเป็นจุดแรก คุณก็เริ่มงงแล้ว แต่ว่าคุณเป็นมนุษย์ปกติ โอเคนะครับ โอเคนะ งั้นคุณก็ต้องไปทำความเข้าใจซ้ำๆแล้วเดี๋ยวพอเริ่มเจอโจทย์เจอแบบฝึกหัดคุณจะเริ่มค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยยังเหลืออีกเป็นปึกเลยว่ะ ถ้าผมไม่พูดอ่ะคุณจะไปอ่านเองต่อไม่ได้ว่ะ